สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู้คุณทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคู่เอก Channel นะครับ ตอนนี้นะครับ พาพี่พาน้องนะครับ มาชมบรรยากาศการแข่งขันร่อนนานยิงยางนะครับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1
ย้ำอีกครั้งนะครับ
ทำการแข่งขันอยู่ที่ อาคารวีสมหมายนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้
นักเรียนติดมาใส่
ทำการพร้อมแล้วนะครับ
เสื้อ เท่านั้นนะครับ
ก็ กำลังจะเริ่มขึ้น
ย้ำนะครับเราจะแข่งขันรอบที่1ไปให้คิวที่1ถึงสุดท้าย
สำหรับโรงเรียนแรกเลยนะครับ น้องเสื้อสีเขียวนะครับโรงเรียนแรก
เดี๋ยวพี่มีกรจะไปใส่ชุดเจ้าสาว
ยางมันเลยแต่ว่ามันมีแนวจับมันมี
ขอความร่วมมือทุกทิศนะครับอยู่ใกล้กับนะครับปิดประตูเข้าหน่อยนะครับประตู ที่6ปิดประตูให้นะครับ ทุกทิศนะครับ
โรงเรียนแรกนะครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ไม่มั่นใจว่าเป็นโรงเรียนอะไรนะครับ เนื่องจาก นักเรียนที่ร่วมแข่งขันเยอะนะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับโรงเรียนแรกนะครับ
2 วิ
2 วินาทีนะครับ เรามีคนเช็คเวลาด้วยนะครับ จะทำการแข่งขันทั้งสองฝั่งนะครับ มาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ น้องเสื้อขาวนะครับ ขึ้นไปแล้ว ปึ๊บ
2 วิ
3.22 นะครับ อันนี้ขึ้นแล้วนะครับน้องเสื้อสีชมพู ปึ๊บ
2
2น้องแรงละไงเอาเสื้อสีส้มนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงคิวนะครับ มาดูน้อง ชุดนักเรียนเป็นไง ขึ้นไปแล้ว บอก
2
2.43 นะครับ ไม่ต้องไปนั่งนี่รถยาวไปอย่างนี้
อืม
อ้าว
ยินจ๋า
อนุบาลไหมนี่
บอบอ ไม่ใช่
นี่ชุดนักเรียนอนุบาลศรีสะเกษ
เออไม่ใช่
เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทีมหนองบัว
มันโบเน่ได้
บอ
ดูน้องใส่เสื้อกันหนาวนะครับชุดนักเรียน ตอนนี้เป็นการแข่งระดับเขตพื้นที่แล้วนะครับ เดี๋ยวดูความพร้อม ตัวนี้น่าจะพร้อมกว่า นะ ยิงไปแล้ว ร่อนแล้วนะครับ ปอก
ว่า5.84
5.84 นะครับน้องเสื้อสีฟ้านะครับ
อนุบาลเสียฟังหู
เอาขึ้นโดนไทมอน
กรรมการ
เออเลยบ่
เปลี่ยนตัว
เป็นตัว เอาฝั่งนั้น
คนที่เปลี่ยนตัว
กำลังเกิดปัญหานะครับมาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ น้องเสื้อสีแดงนะครับ ไป โค้ง ปั๊บ
ไม่รู้จัก
ปั๊บ สถิติสูงสุดตอนนี้อยู่ที่ 5.84 นะครับ
5.84
5 กว่าๆนะครับ ดูน้องเสื้อเขียวนะครับเสื้อเขียว ขึ้นไปแล้ว ร่อน ป๊อก
3.47
3.47 นะครับ มาดูฝั่งนี้บ้างน้องชุดนักเรียน อืดขึ้นไปแล้ว ป๊อก
3.22
3.22 นะครับ เวลาเป็นเพียงเราจับเองนะครับกรรมการต่างหากนะครับขึ้นไปแล้วสูงมากๆ ป๊อก
3.82
3.82 น้องเสื้อเขียวเป็นไงขึ้นไปแล้ว หมุนหมุนหมุน หมุนหมุน ป๊อก
8.40
8.40 ได้รับเสียงปรบมือจากเพื่อนๆเป็นลำดับที่สูงสุดนะครับ 8.00 ยินจ๋าปัก 2 กว่า สถิติสูงสุดตัวนี้อยู่ที่8นะครับ
แปดนะครับ
8กว่าๆนะครับ มาดูน้องเสื้อสีชมพู ตัวเต็งบ่นี่ บ่เบิ่งท่าแล้วบ่หนาแม่ เราหัวสตรอนนะครับ
4.75
นี่เสื้อสีน้ำเงิน
เป็น
ฟึบขึ้นไป ลง ปึ๊บ อย่าหลงที่ล่ะกดฟังเดียว <laughs> ว่าท่านหอดว่าท่านหอดไกลแล้ว
เอาแต่ของดีกว่า
น้องเสื้อส้มครับ
ปึ๊บ
ไป
สูง ไม่เท่าไหร่นะ ผมคิดว่า
ป๊อก
5.53
5.53 นะครับ บอกแล้วว่าคู่แข่งมือนั้นบ่ปานไหน
ดูบอลแบบตัว
น้องผู้หญิงนะครับน้องผู้หญิง นานๆจะมีน้องผู้หญิงมาอ้าว เจยปึก ประมาณ3-4ประมาณนี้นะครับไม่ได้จับนะครับขออภัยด้วย มาแล้วนะครับน้องแรงละไงเราเสื้อสีส้มนะครับเจ้ากวนอูนะครับกับเจ้ามาร์กนะครับ ไปดูน้องเสื้อเขียวก่อน เขียวขึ้นที่สูง สูง
ยืด
ปัก
ของ
เสียวเครื่องพังแห้ง
อ้าวคุณโอ้ ใจเย็นคุณโอตั้งใจตั้งใจ ไหนล่ะ
น้องเสื้อม่วงไปนะครับ มาดูน้องแรงละไงนะครับเจ้ากวนอูนะครับเสื้อสีส้มนะครับ
คุณโอเต็มที่ลูกเต็มที่
เจ้ากวนอูนะครับความหวังของเรา ไปโชคดีโชคหมานพลิก
ไป โอเค
เสือ
เฮ้ยบ่เป็นหยัง ไปได้ ลงมาลูกลงมาโอ้ยลง
ลุกลุกลุก ลุกลุกลุก
ลง ลุดลุดโอ้ ลุด เยี่ยม เยี่ยม 17โอ้
7 วินาทีนะครับเจ้ากวนอูนะครับ17 วินาที ไปนะครับ น้องแรงว่าไงครับ โอ้ย
เอาให้ได้
อะไรท่านยังยืดมาอยู่ครับ
ของเราเดี๋ยว นะ
อะไร
เดี๋ยวปล่อยปากปล่อยหมากก็อยู่จุด17ไม่ได้การ
พอรุ่น
ความได้ มันก็จะนั่งเที่ยวหุ้น
โอ้โหสูง
17 วินาทีนะครับ
17อะไรก็
18 17กว่าครับ
ของเรา17
รอแล้วนะตัวนี้บริจับ
ไม่ได้จับครับ
บ
ถือบินสูงบ่
ถึง17บ่ถึง17
ครับ
บ่ถึง17รู้บ่ โนนสะอาดอีตู้นั่นน่ะ
มันสะอาดอีตู่
เสื้อสีนี่แต่ว่าบ่ถึง17
เอา ดูตากรอบแรกดูรอบแรกก็ไม่ต่างรอบสองหรอก
ยังมีอีกรอบ
สั่น
เต้าสั่น
แล้ว
ไอ้กองจับไหนดิ
เอาก็จับนะลูกตาเอาแค่นี้แหละพอแล้ว
เฉย
เดี๋ยวเราเก็บ โอ้ยรุ่นมันจะมาชนอยู่เรื่อยๆนี่
เออ
ยังไม่เห็น
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่น่าถึง17เท่าไหร่
12.97
ฮะ
12.97
12.97นะครับ
ตาจับฟังผีนำบอก
ดูฝั่งเดี๋ยวตาจะบอกลำตัวเหมือนของเราค่อยจับ ถ้าไม่ใช่ของเราเหมือนของเรา
นี่เสื้อดำๆนี่จับนี่
จับตัวนี้
ลำไหนจ้ะ
นี่เสื้อดำเนี่ย นี่เสื้อนี้ก็โอเคด้วยนี่ตัวนี้เหมือน
บอก
จับตัวนี้ก่อน
แล้วตัวไหนครับตอน
นี่ อ๋อไม่ต้องจับแล้วพอ
พอ
ลบมาตัวนี้นี่ ตรงเริ่มตัวมาเรา
มันคือเป็นกบ เอาสูตรไทย
ไม่ได้
ว่าได้ดอกเกยหรอ
ดู จับเลย
ปึ๊บปัก
5.18
เอาไม่เขียนถ้าไม่ต่ำกว่า10ไม่เขียน
5.18 นะครับ
อะไรนะครับ
ลองจับมึงเบิดนั่นละถ้ามันว่างกัน
เธอจับไปก่อนแล้วตาจะเช็คเองเขียนเอง
โอ้ อันนี้นี่เสื้อน้ำเงินต้องจับเด้อนี่
จับตัวนี้ไม่ได้
บ่ได้
นี่บริจับ
เสื้อน้ำเงินต้องจับ เห็นละ เอ้ยเฉยตึกเลย
2.4
เอาอันนี้ครับเอา
นะครับสะพาน อะไรอยู่ทางนี้พ่อป้านอยู่บอกป้านอยู่ข้างหน้าไปหันครับ
ตัวอยู่นี่แหละ ใส่
นะ
สมมติถ้าไปอยู่ทางนี้ครับ
ไปแล้วบอก
ถ้าเราอยู่ตรงนี้เครื่องมันวนมานี่เราก็หันหน้าเหมือนเดิมไปขยับมานี่
โอ้คุณบอกแถวเสื้อไทยคุณ อ๋อ
บอกครับ
เป็นไหนได้ปะ
ไม่มีปัญหา ปึ๊บ
สั่งว่า
อันนี้เขาเลยอยู่ทางนี้เขามาลงอะไรอยู่นี่ครับเขาป้าอยู่เราครับป้าไปหันครับ
เธอเดินไปนู่นก็ได้กรรมการเขาตามอยู่แล้วไปตามทิศแห่งเขาเธอเดินไปเลย
โอ้ยอย่าป้าหนีหันหน้าไปไกลหนีป้าหนี
เดินไปเลยแล้วกรรมการเขาตามไปอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
ผู้ใหญ่นั้น
ไปพูดแล้วเนาะ
ไปที่เดิมเรา
ไปที่เดิมที่หมองหมายคุณหัวกะโหลกสีแดงๆคุณแล้ว
มาดูจับ ไม่ได้
เฉยแล้ว
เจอแล้วปึ๊บมาละ ลบไปตรงนี้
ไม่ได้ ปึ๊บ
บ่ได้บอกกัน
ใครเนี่ยเราบินมันตื่นเต้นมันบินมันเพดานบินมาสูงไปไหน
ตื่นเต้นเลย ครับ
จับบ่ครับ
มาดูก่อนว่าสถิติเขา รอบแรกรอบสอง
หาเอาลำไหน
นี่ ไม่ได้
นี่ ลงเสีย
ไม่ได้ จับไปเลยลูก จับไปทุกลำจับแล้วรีเซ็ตลบ
ตอนนี้โค้ชยังตื่นเต้นนะครับนี่เป็นเพียงรอบแรกนะครับ
ฝั่งนั้นหมดยังฝั่งนั้นหมดยัง ฝั่งนั้นได้สอง
แต่ละทีมแต่ละโรงเรียนนะครับ
หรือว่าเดี๋ยวอีก
สามารถ ยิงได้2ครั้งนะครับ นี่คือรอบแรกนะครับ
นี่ตัวนี้
นี่เป็นว่า
จับตัวนี้ เออ เอาชนตัวนี้ชนแล้วโอ้ลงได้เว้ยจับตัวนี้เห็นบ่ เฮ้ยสู้เราไม่ได้
ตึก ไม่น่าถึง
ไม่น่าถึง
เกือบ10ครับ
ไม่ถึง
ไม่น่าถึงนะ
ลูกนี้สุดท้ายฝั่งนี้ไม่ได้แล้วรอบแรก
นี่ฟัง นี่ครับผ่านได้
อ้าวดูเสื้อสีน้ำเงิน
ไม่ได้
ว่าได้แล้วน้ำหนักอยู่ท้ายแล้ว
เอาจับตรงนี้ ปึ๊บ
เฉย
เฉยแล้วจึ๊กเอาตันจึ๊ก
อันนึงหาย
ของผมกับเขาเหยีย
อันนี้ก็ถึกเหยียบเหมือนกันครับ
บลำหนึ่งเหยียบจบเลยเหลือลำเดียวไปเลย
ถึกเหยียบ ถึกเขาเหยียบ
ลำนั้นใดทดสอบไป22 22ว่าจะหยุดแล้วแต่เด็กมันไม่หยุดเขาเหยียบถึงเลยเรือลำนี่ไป17
เอา
เอาจับเลยจับเลยไม่เป็นไรใกล้เคียงกับเราอยู่
หมอนี่ องศาต่ำ
เอามาตาไปก่อน
ป๊อก
8.49
ฮะ
8.94ไหม
เท่าไหร่นะ
8.94
894โอ้ไม่ได้จะไม่ถึง10มันอยู่ในกลุ่ม
ตาเบิ้งผมนี่ตาเบิ้งผม
เออเธอก็อยากให้ข้างก็เลยนะ
20 20ว่าอยู่ครับ
ฝั่งนั้นหมดแล้วฝั่งนี้หมดแล้ว
อ่ะผ่านรอบแรกไปนะครับโอเคนะครับสำหรับเฮ้ยเดี๋ยว
รอบแรกเรา เหลืออีกสองลง
เหลืออีก 2-3 โรงเรียนนะครับโอเคนะครับฝั่งนั้นหมดแล้วนะครับ ย้ำนะครับนี่คือเคียงรอบแรกนะครับ รอบแรกนะครับโรงเรียนแต่ละโรงเรียนจะได้ ยิง2รอบนะครับนี่เป็นเพียงรอบแรกนะครับ ตอนนี้น้องแรงระไงยังนำอยู่นะครับที่17จุดเท่าไหร่นี่แหละนะครับ17กว่าๆนะครับ
ฝั่งนู้นเสร็จยังครับ
น้องเสื้อสีชมพู อีก2โรงเรียนนะครับ
มีโอกาสคล้องแล้วละคล้องไหนแต่ละ
ไป
ปึ๊บ เฮ้ย
เผยแล้ว
จึ๊บ
ปอก นะน้องสุดท้ายนะครับชุดนักเรียน
เอาแม่บอกครับนี่มันบอก
หนาวนี่ มันขยับไปยิ่งอยู่ถึง
ปล่อยมือเด็กฮะอยู่นี่ เสื้อที่สีของมันใช่ คือเรา
2.8
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับนี่คือรอบแรกนะครับสวัสดีครับ
ที่สอง